เอาหยอดมันเตี๋ย
หมากมันบ่มีเนาะ ลอยเลย ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ พาบ่าวเบนมาเก็บยอดผักไส้ มะระขี้นกนะครับ
มาห้อย
ภาษาเหนือเขาเอิ้นหยังเกาะ
มาห้อยมาห้อย
มะฮ้อย <laughs> มะฮ้อยครับมะฮ้อย พอได้เก็บอยู่เนาะ
พอได้เก็บอยู่
นี่ครับโอ้ยอดพี่แม่เบนพี่อุ้ยพี่ปลายนึงครับนี่
แม่นมากมันบ่
คือบ่ยุ้มยุ้มมาเลยนี่
โอ้ยสิยุ่มเหรอ แม่นบ่
แม่นพี่พี่บักหลายหนึ่งโอ้พี่พี่พี่
นี่เลยดิ มากมันนะ
หมากมันมีวะ
มีบ่
หมากมันบ่ทันหลายเนาะ
ซ้อนหมักเลยซ้อนหมักกันเฮ้ย
เงาเดียว ต้นเดียวเงาเดียวครับ มีมีบ่ดูกทางนะ พุ่นเด้ต้นน้ำบักดูกก็มีพุ่นนะ
มีแม็กบ่ดุก
ฮะ
โอ้ยแม็กน้อยเลยนะ
กำลังเป็นหน่วย ให้บ่าวท้องข้ามมาเก็บไหม
ก็ทำเป็นแม็กแล้ว
โอ้ยได้เลยได้การเด้อ
พี่เด็ดเอาดีๆนะมันเด็ดไปเด็ดขามเด็ดกายไปเนาะ
โอ้ยยอดงามตัวนี้ ยอดงามเนาะ
นี่ครับโอ้บ่าวทองคำกับสิเอาไปเฮ็ดหยังกินครับนี่
ออมที่ไกลครับ
ออมใส่ไก่
โอ้ยน่าแซ่บน่าแซ่บ
โอ้ยขาวทาปันยังเลยครับขาวทาปันเรือ
ผมเลยแหละอำลำเลย
อำลำเลยแมันบ่
ผมอำลำ
นี่ครับโอ้กำลังเป็นหน่วยเนาะ อีกจักหน่อยนี่กินหน่วยเลยได้นี่
โอ้ได้การเลยแหละ
หยอดยาวครับผม นี่แม่เบ็ดทั้งหลังที จะหยอดงามพ่อเลยติ
พอนะ
พ่อแล้ว
บ่ละ
หามา
อะไรแล้วเนาะ
หามาก้อนบ่ หามาก้อนนี่
แม็กมันมีเนาะ
จะเอาหมางมันติ
รอบมาแนวเป็นไหน เอาแห้ง
นี่เด้เป็นต้นนึงนั่นนะ
อ๋อ
ออมใส่หมูใส่ไก่สุดยอดเนาะ
หมากสุกแล้วคน หมากสุก
ใช่
นี่
โอ้เป็ดหมากละ
เอาไปปลูก
เอาไปปลูกนะเอาไปปลูกแคมนะ
เห็นหอมเรา
ไปถ้ากินน้ำนะ อันเดียวทั้งหลังเจ้านะหมากนึงนะ นี่ในขาน่ะซื้อขาซื้อสนองนะซื้อแข้งนะ หอยต้นนะเออ
มันสุกมันสุก
สุกก็แห้งแสบตัว
หมากสุกเอาหมากสุกเอาหมากสุกไป
แต่หมากใหม่อย่างอื่นก็ยังกินสุกเนาะ
หมากสุกไป
หมาก <laughs> นี่
หมากสุก
หมากเอาไปออม
ไปที่เหล้าก็เลย
กินกับแกงหน่อไม้เนาะ
ไป นี่หัวหน้าปลาเขียวไว้น้ำอยู่นี่
บ่ หัวหน้าปลาแก้วก็สั่งดิซะ
เขียว สั่ง แบตบนบริษัทไว้คันบริษัทเพิ่นมาแล้วส่วนเพิ่นอยู่
พูนทางหลังพู้นน่ะยอดมีแต่ยอดใหญ่ๆอยู่นะบักเบี้ยนบ่เก็บเอา
ว่าโอ้ย แบตบริษัท
นี่ครับโอ้นี่แหละครับชีวิตเนาะ
แรงงานไทยครับ
ชีวิตคนไทยครับผมฝากกดติดตามบ่าวทองคำนำนะครับพี่น้องเอ้ย บ่าวทองคำบ้านม่วงแม่นบ่
ตั้งใจครับ
บ่าวทองคำบ้านม่วงครับผมซอยให้กำลังใจเพิ่นได้ครับ เดี๋ยวผมสิ วางลิงก์ช่องเพิ่นไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คำอธิบายครับผม กดเข้าไปเบิ่งได้ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ฝากให้กำลังใจเพิ่นครับผม
ให้แรงงานไทยในต่างแดนครับผม
เพื่อสิ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม
ติดตามวิถีชีวิต แรงงานไทยครับผม ที่มาเฮ็ดงานอยู่ในต่างแดนครับชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่น หาเก็บผักเก็บหญ้ากินครับ <laughs> บ่
แต่ได้ตนแต่ได้ตนนี่เนาะ
บ่ซื้อก็บ่มีบ่ซื้อบ่ได้โอ้เก็บเนี่ยเก็บผักเก็บหญ้าตัวไปซื้อมันบ่มีขายเนาะ
มีขายนี่ผักไทย
<laughs> บ่มีขายครับผมต้องเก็บเอาเอง
แทงได้ละสองมือเบิ่งข้างในบ่
พวกพี่ทางพี่
โอ้ยมั่งตะกี้โอ้ยอด หมากก็มีหลายเด้
มันน้ำมันแห้งเพิ่นบ่ได้ให้น้ำครับก็เลยต้นบ่งามปานใดเนาะ
หมาก
ครับแต่ว่าก็พอได้เก็บได้ หาอยู่ครับ เพิ่นบ่ให้น้ำบักส้ม
ออมออม
สงสัยเพิ่นสิบ่เอาหมากบ่บักส้มปีนี้ เพราะว่ามันบ่ได้จับหน่วยเนาะ ปีกายนี่หมากเต็มเลยนะนี่
ดก
นี่ครับ เก็บไปแบ่งกันกินกับพ่อใหญ่ทองเพิ่นก็เอาไปแบ่งให้ปลาเกียว
ไว้คั่วครับกินกันจะได้ความ บันทึกใจให้หมู ใช่ละ
เบิดแล้วติ
เบนกับเบาดุไปทางเดียว หายบ่ หายบ่ทั้งหมดอ่ะ
โอ้เต็มถุงเลยตีทางนะเบน เก็บสิใส่ปะ มื้อนี้ก็มากัน สี่คนครับ มีบ่าวทองคำบ่าวเบนบ่าวดุกดิก มาอยู่นี่เป็นบ่าวเบิด เนาะ บ่าวอุบลก็มีครับ ใช่เลยเก็บสิใส่เลยบางหัน
บ่มี
หน่อยๆนึงไหม
กำลังขึ้นอยู่
กำลังขึ้น
ไปมีบ่ ในป่านี่ว่าเขามาเก็บหมดก่อนไปโดนๆ
ปุ่น
ไปเท่า
ไปเบิ่งบ่ไป
หยาเนาะ
ไปเบิ่งตัวย่างไปติ
กูนะอ้วมไก่เลย
แต่ที่ขี่รถจักรยานไปอีก ไป ในท้อง ขี่จักรยานไป ไปเบิ่งหมองใหม่ครับเบิดระวัง ปลาแตงโมทางนั้นจังหลายมีแต่หน่วยใหญ่ ปีกายนี่หลายครับปีนี้บ่มีเลยหมุนเข้าไปทางในพุ่นนะอู้หลายอยู่ตัวพุ่นนะ
เฮ้ย
แต่หน่อใหญ่ๆพี่
เอาไหม ยกแนวยกแนว
นี่นี่นี่
ยกแนว
หนักนี่เลย
นี่ครับ
เดี๋ยว
พอได้เกียงนึงก็พอแล้ว
พอได้ออมเลย
ออมหนึ่งเนาะ เอาพอหอมปากหอมคอครับ
บ่ได้เนาะ
พอได้ออมเลย
แย่งกันไป
อืม
อย่างหนึ่งก็พอแล้ว
ผักเก็บผักใส่ครับหากินยากครับในอิสราเอลเนี่ย บ่ค่อยมีเลย อาหารหากินยากไม่มีขายในร้านช็อป แม่นบ่หอยทอง
แม่น
<laughs>
มีเลยไหมครับ
บ่มีเลยขายบ่มีขายเลยครับในช็อป นอกจากสิมาหาเก็บเอง
ก็เป็นหน่วยเนี่ยแตกดอกนั่นบอก
ครับแต่เป็นไม้อ่อนเนาะ
เลาะอ้อมทีบอ้อมป่าครับพ้ออยู่สองหม้องมื้อนี้
สองเดือน อีกสองเดือนนะได้แท้
แม่นบ่ มันสิตายก่อนติ
ยาวเนาะ เอาอยู่ว่าขายาแล้วมึงตรงนะ
เขาสีเขาฉีดยามันเลยตายเบิดเนาะหม้องนี้เขาบ่ฉีดยา บ่าวทองคำจัดเต็มถุงเลยครับเพื่อปลาเกียว
ฉีดยาไปแล้ว
ใส่อยู่ดี
สองคน
ใส่ได้ออมอยู่นี่
มันคือแซ่บแท้ล่ะฮึมันเป็นนำหยังล่ะมันคือแซ่บแท้
หายาก
มันหายากเนาะ
หายากไม่ใช่
ครับโอ้หมุนไปนำกันครับผม บ่ได้เก็บซอยเด้อมื้อนี้
หายากดิ เอาแถลงอยู่เด่น
ของหากินยากแฮ่งยากแฮ่งอึดแฮ่งอยากเนาะ
ยึดแถลงแสบตัว
อึดเท่าใดแฮ่งแซ่บครับพ่อใหญ่ทองเลาว่า แม่นความเลาว่าครับผม
เอาเกียร์มันยังใกล้แล้ว
เด้อยู่ทางลุ่มพี่เบนนี่เห็นบ่น่ะข้างตีนบักดุกน่ะ
เอาไหมครับ
นี่คือบ่เก็บเอาทางนอกพี่พ่อใหญ่ทองมีแต่ยอดใหญ่ๆไหม
เก็บเอง ไปอยู่
พอแล้ว พอแล้วจะได้พอแล้วเนาะนะพูดหยอดกันงาม
เด้ แต่ยอดใหญ่ๆ
ไม่จะได้หง
เอาไปเผื่อเขาเจ้านำแหน่อยู่แคมป์นะ
เบิดยอดแถวแล้วเนาะ
นั่นอยู่ข้างขาน่ะมีแต่ยอดใหญ่ๆน่ะเห็นบ่น่ะ เด้
ไปเรื่อยเลยนั่น
พูดเดียวแล้ว
ทำบอลหัวหัวเลย
บ่มีดอกยา
ใส่ได้แหละใส่หดเทียนหน่อย
เออ
เอาลกเอาเหงาเหงามันมีเหงาเดียวด้วยนะคือบ่เอาเสียมมาขุดไปปลูกนะวะ
โอ้ยก็หนักที่ว่าพี่ทองออกไปนะ
โอ้มันติดยั่งบ่ละเฮาคนไปมันก็บ่ตายนำทางหรอก
บ่ตาย
ไอ้หนุ่มแล้วปลูกรู้ตะกี้แต่ว่าปกจ้าบอกไปนั่นเด้
โอ้
ตายเลย
บ่
นั่นแล้วโอ้นั่นแล้วเว้นใบมันก็กินได้เบิดตัวน่ะ
กินได้ปะ
ได้ใบมันเท่ากัน <laughs> ใบใบบักนาวก็จะไปกินแล้วเนาะโอ้ได้หลายเติบแล้วบ่
ตัดทางไหน
โอ้ได้หลายเติบแล้วครับ
ล้างมือจะหูดหูดหูด
บ่าวเบนกับบ่าวลำปางกับไปออมเนาะ
เออ
พ่อใหญ่ทองกับกับปลาเกียวครับหัวหน้าดุกดิกกับพ่อใหญ่บ้านลี่ <laughs> แบ่งกันกินครับผมแบ่งสรรปันส่วนกันไป
ได้ ตำนี้ก็พอละ
ใครอยากได้ก็ให้หมดนะ
น้ำกันละ
ในการจะ
สี่ห้าคนเนาะ
เสียเสียได้ไร
อยากเจ็บปลาสบายนะ
แกงใส่ปลาสวายก็เข้ากันปานหยังแล้วใส่ปลานิ่นก็เข้ากันเด้ใช้เหงามันพ่อใหญ่ทอง
พี่
เช้ามึงดู
พี่
เหงาใหญ่บ่
เงาเลยดิ นี่แล้ว
อู้เหงาใหญ่เลยติ
เจ้าสิโลกเลยบ่
บ่บ่
โอ้ยอย่าไปโลกมันเถอะไว้นี่นะ
จักหน่อยยังมากไหม
หมดรุ่นมาเอาอีก
เนาะ
ใส่ใส่ก็
คันลกไปไปปลูกมันตายบ่ได้กินซ้ำได้เนาะ
อืมเอาเด็ดสิมันยังปงนี่
เอาเบ็ดนะ
เด็ดมันยังปงใส่
นี่แม็กมันติ
เด้หมากมันโอ้หมากฟักไส้ตัวนี้นี่ครับหมากหมากฟักไส้กำลังเป็นตอปอแต่แปะเนาะนี่ได้หมากหนึ่งหมากฟักไส้นี่เนาะได้ลูกหมากฟักไส้หมากหนึ่งนี่ครับหมากฟักไส้นี่ก็หมากฟักไส้ครับ
เอาใส่ใส่หยังใส่ลาบใส่ก้อยบ่
<laughs> หมากฟักไส้ร้ายเลยครับนี่นี่กำลังเป็นหน่วยตะเปาะแต่แปะอยู่
หัวหน้าปลาเขียวเพิ่นที่ว่าคือบ่ลาวมาเบิดรถ
อืม
งอดเงามัน
นี่ครับ
เลยจัดหลายๆเทื่อยังไง
เอาหลายๆเอาหลายๆเจ้า
โอ้พอแล้วล่ะข้อยว่า
ชูกำลัง
มันยังในบัดนี้มันสิดับซะละ
ชูกำลังเนาะ
กินแสบกินนัวครับใบแก่ก็กินได้ปลูกก็เกิดยากเนาะ
เกิดมาดิ
เกิดยากครับผมปลูกก็ได้แค่แน่แต่เกิดตามธรรมชาติหากินยากหลายครับผักแบบนี้ในอิสราเอลนะบ่ค่อยมีเลย
มันน่าจะมีผักไผ่เนาะคือบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ข่อย
คนไทยบ่เอามาปลูกเนาะ
เป็นตะคักเนาะ กินกับตำหุ่งไหมโอ้ย
อยู่บ้านเขาปลูกขายได้ผักไผ่
นั่นเดียวอยู่ไหนน่าจะมีนะอยู่นี่นะคือคักเนาะ
ครับชีวิตคนไทยนะครับในแบบนี้ครับครับก็ในคลิปนี้หนุ่มอุบลก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
ไปพอแล้ว
เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ